อาตาปิ สติสัมปชาโน อาตาปิ แปลว่าเป็นผู้มีความเพียร สติสัมปชาโน ถึงพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะ ในขณะนี้ ทำทั้งสามอย่างนี้ รวมเรียกว่าหัวใจของกรรมฐาน คนที่ปฏิบัติกรรมฐานจะต้องอาศัยความเพียร ความเพียรพยายาม บากบั่น สู้รบต่ออุปสรรคต่างๆเป็นต้นหนาวร้อน อ่อนแข็งอะไรทั้งหมดเราสู้ทั้งนั้นไม่ลดละ ถ้าไม่สำเร็จความประสงค์ของเรา อันนี้เป็นลักษณะของความเพียร แต่ความเพียรในที่นี้นะเป็นบทบาทสำคัญ เป็นจุดเบื้องต้นที่จะก้าวไปสู่การปฏิบัติธรรมทั้งหมด ตั้งแต่แรกขั้นต่ำถึงขั้นสูงอาศัยความเพียรทั้งหมด เป็นหลักถ้าขาดความเพียรเป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุนั้นจึงตั้งเอาความเพียร เป็นหัวใจของกรรมฐาน ความเพียรในที่นี้ เมื่อเราจะ จำแนกออกไป ก็มีสี่อย่าง สังวรประธาน เพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้น ในสันดาน คำว่าเพียรระวัง ไม่บาปขึ้นนี่บาปมันอยู่ตรงไหน ไม่ บาปไม่ได้ขึ้นจากที่อื่นไม่ได้เกิดจากที่อื่น มันเกิดในตัวของเราเกิดในใจของเรานี่เอง แต่ใจของเรานี่มันอมไว้หลายอย่าง ความโลภมันก็อมไว้ความโกรธมันก็อมไว้ความหลงมันก็กลืนไว้ใจของเรามันคาบไว้อยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อคนจะต้องสังวรระวังไม่บาปเกิดขึ้นในใจ เราจะสังวรอย่างไรระวังอย่างไร การระวังต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ เป็นเครื่องประกอบระมัดระวังในความคิดนึกต่างๆไม่ให้มันผิดมันพลาด ไม่ให้เลื่อนแสไปในความโลภ ไม่ให้เลื่อนแสไปในความโกรธความหลง ความรักความเกลียดอะไรทั้งหมด อันนี้เรียกว่าระวัง ไม่บาปขึ้น เกิดขึ้นในสันดาน สันดานหมายถึงจิตใจ มันฝังอยู่ใน สันดาน มันฝังอยู่ต้นตอของกิเลสทั้งหลาย มันมีอยู่ยังมันเข้ามาอีก ระวังอย่าให้เกิดขึ้นในสันดาน คือระวังกาย ระวังวาจา ระวังความคิด ไม่ให้มันผิด ถ้ามันจะไปทางความโลภย้ำมันเกิดขึ้น ไปทางความโกรธระงับมันลง ไปทางความหลง ก็อย่าหลงตามมัน อันนี้เรียกว่าระวัง คนที่ระวังก็ต้องมีสติมีปัญญา ปัญญาเป็นเครื่องแก้ไขอันนี้มันผิดนะคิดอย่างนี้ อันนี้มันถูกนะ อันนี้มันผิดแล้วเดือดร้อนนะเดือดร้อนตัวเองและสังคม จิตใจเขาก็หมองขุ่นมัวขุ่นมัว ไม่ผ่องใส ไม่เป็นภาระแห่งศีลธรรม นี่ตัวปัญญามันเตือน จึงรู้ว่าการสังวรมันเป็นอย่างนี้ระวังเป็นอย่างนี้ บาปมันก็เกิดไม่ได้ เกิดทางกายมันก็เกิดไม่ได้ จะฆ่าสัตว์ ความหลงไม่มีแล้วความโกรธไม่มีแล้ว ระวังมันอยู่ มันก็ฆ่าไม่ได้ จะขโมยของเขาปล้นเขาจี้เขา ความโลภ มันก็ขึ้นไม่ได้ เพราะสติปัญญาระวังมันอยู่รู้ตัวมันอยู่ มันก็เกิดมาไม่ได้ ความโกรธ จะฆ่าจะตี จะเตะจะต่อยอะไรทุกอย่างนี่เกิดไม่ได้ทั้งสิ้นเพราะรู้ตัวมันอยู่ ตัวปัญญามันจับอยู่สติมันจุก ผูกมาอยู่ มันก็เลยเกิดไม่ได้นี่ว่าสังวร ระวังไม่มันเกิดขึ้น บาปทั้งหลายนี่บาปเป็นแผลของหัวใจ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว ใครทำอะไรผิด คิดไปถึงจะเป็นทุกข์อยู่ในใจ เมื่อคิดไปก็ไปตามมาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วมันเป็นแผลอยู่แม้ใครจะไม่รู้ตัวเองก็รู้อยู่ว่ามันผิด คิดผิดทำผิด พูดผิดตัวเองรู้ คนอื่นไม่รู้ก็ตาม เมื่อเราสำนึกถึงความพูดและการกระทำและความคิดมันผิด มันจะหลุดใจเป็นทุกข์ในใจ บาปไม่ให้เกิดทุกข์ อย่างนั้นจึงว่าสังวรระวังไว้เสียอย่าให้มันเกิดขึ้น นี่เป็นความเพียรประเภทหนึ่ง ประเภทที่สอง ให้ประหารกิเลสทั้งหลายความโลภความโกรธความหลงมันเกิดขึ้นแล้วอย่าให้มันขึ้นมาอีก อย่าให้มันเติบโตขึ้นไป มันเกิดแล้วระงับมันลงประหารมันออก ขุดรากมันออกถอดถอนมันออก เดี๋ยวมันก็ ความโกรธมันก็ไม่มีความโลภก็ไม่มีความหลงก็ไม่มี เมื่อโกรธโลภหลงมีแล้วตัวปัญญา คือความสว่างไสวความแจ้งชัดเห็นชัดจะเกิดขึ้น เพราะกิเลสมันเปิดช่องแล้ว มันปกคลุมไม่ได้แล้ว อันนี้เราว่าประหาร ประหารและประทาน อาศัยความเปลี่ยนประหารออก ชำนะออก ประการที่สี่ที่สาม พยายามให้กุศลเกิดขึ้น กุศลคือความฉลาด บุญคือความสุข ความฉลาดแหลมหลัก พยายามให้มันเกิดขึ้นด้วยการเจริญภาวนา การพินิจพิจารณาตีตอง การทรงสนทนาธรรมะ เมื่อมันเกิดแล้วให้มันเจริญขึ้น ความฉลาดอย่ามันน้อยลง มีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ฉลาดจนตัดความโง่ได้ทั้งหมดอวิชชา ที่มันผูกมัดในจิตใจมันหมดไป มีแต่เหลือแต่ความฉลาดอย่างเดียว อันนี้พยายาม